ผลิตภัณฑ์น้ำยาเอนกประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สินค้า OTOP ที่ทำมาจากน้ำหมักสมุนไพร เป็นน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาด และกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างหมดจด ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย ไม่ทำให้ระคายเคือง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะอาการทำน้ำยาล้างจานนี่นะคะขั้นตอนแรกของการทำก็คือเอา N70 เทลงในถังกวนนะคะเวลากวนเขาจะกวนไปทางเดียวกันจะบ่กวนหย่อนสอนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำเกลือเทลงไปกวนให้เนื้อเนียน แล้วก็จึงเอาลาโนตินลงไป กวนไปประมาณ30นาที ต่อจากนั้นก็ จะเป็น เราเอาผงฟองกับ เกล็ดมะนาวคนให้เข้ากัน จึงเอามาเติมลงในเนื้อครีมกวนไปเรื่อยๆ จนเนียนเข้ากัน หลังจากนั้นก็จะเป็น หัว สารกันบูดค่ะสารกันบูดจะใส่ลงไปก่อนหลังจากใส่สารกันบูดเสร็จแล้วจะใส่ หัวน้ำหอมที่ว่าเป็นกลิ่นบักนาวเพื่อเวลาเราล้างถ้วยล้างจานเอาไปใส่ล้างถ้วยล้างจานมันจะซอยดับกลิ่นคาวได้ ค่ะหลังจากหั่นก็จะผสม เอาน้ำเอาสีผสมอาหารผสมน้ำแล้วก็เอามาเทลงใส่เอาสีตามใจชอบนะคะอยากได้ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เข้มหรือ จางขนาดไหนเราก็จัง เลือกเอาค่ะ ค่ะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะก็จะมี ที่ว่าเราเฮ็ดจากสารธรรมชาติจะเน้นที่สุดก็คือการใส่สารธรรมชาติมาเป็นส่วนประกอบส่วนผสมในการผลิตน้ำยาต่างๆของเรานะคะ อย่างเป็นต้นน้ำยาล้างจานนี่เราก็จะเอาบักนาวนะคะมาเป็นส่วนประกอบ น้ำยาซักผ้าเราก็จะใส่น้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานี่แหละค่ะที่ใส่มาเขาจะเอามาเป็นส่วนประกอบหลักในการทำน้ำยาซักผ้า สามารถติดต่อได้ที่บ้านเลขที่ 107 นะคะบ้านนาไผ่ตำบลเลาเสือโก้กอำเภอเลาเสือโก้กจังหวัดอุบลค่ะ เบอร์โทรกะ 08 085 490 3168 ค่ะ ติดต่อได้ที่ ดิฉันนะคะ ประธานกลุ่มค่ะ นางปิยมาศจันทลักษณ์ค่ะ